เครื่องมือช่างยนต์ เครื่องมือเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากในการทำงาน ผู้ปฏิบัติงานจำเป็นต้องเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกต้องและเหมาะสมกับงาน เครื่องมือช่างยนต์ที่ใช้งานทั่วๆไปได้แก่ ประแจ ไขควง คีม ค้อน สกัด เหล็กส่ง เหล็กนำศูนย์ และเครื่องมือทำความสะอาด สำหรับเครื่องมือแต่ละชิ้นจะต้องมีการบำรุงรักษาและเก็บรักษาให้ถูกวิธี เครื่องมือ เรียกว่า hand tool คืออุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานให้ได้อย่างรวดเร็ว ประหยัดเวลาในการทำงาน เครื่องมือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากสำหรับงานซ่อมรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นการถอดแยกชิ้นส่วน หรือการปรับแต่งเครื่องยนต์ ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องศึกษาเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือ นอกจากนี้จะต้องรู้จักวิธีการใช้เครื่องมืออย่างถูกต้อง และผู้ปฏิบัติงานควรรู้จักการบำรุงรักษาเครื่องมือด้วย เครื่องมือทั่วไปประกอบด้วย ไขควง การใช้ไขควงมีดังนี้ ไม่ควรนำไขควงไปใช้แทนสกัด ไม่ควรนำไขควงไปใช้แทนเหล็กงัด ไม่ควรนำไขควงไปใช้ทดลองไฟแบตเตอรี่ คีม คีมเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับงานที่ต้องการจับบีบชิ้นงานทั่วๆไป บางชนิดมีการออกแบบให้ปากมีฟันคมเพื่อใช้ในการตัดสำหรับใช้ในงานจักรกลและงานที่เกี่ยวกับไฟฟ้า ซึ่งจะต้องมีด้ามเป็นฉนวนหุ้มไว้ เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าช็อตได้ คีมตัด คีมตัดจะใช้สำหรับงานตัดเส้นลวดหรือสายไฟฟ้า เท่าที่จะตัดได้ ซึ่งอาจจะเป็นด้ามเหล็กล้วนหรือมีพลาสติกหุ้มที่ด้ามคีม เพื่อเป็นฉนวนป้องกันไฟฟ้าช็อต คีมถอดแหวนล็อก คีมถอดแหวนล็อกจะมีทั้งแบบถอดแหวนล็อกในและแหวนล็อกนอก ตรงส่วนปลายของคีมอาจจะเป็นแบบแบนหรือกลมก็ได้ โดยมีทั้งแบบปากตรงและปากงอ มีหลายขนาดให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ปฏิบัติงาน คีมล็อก คีมล็อกจะใช้สำหรับจับชิ้นงานให้แน่น จะมีทั้งชนิดปากตรงและปากโค้ง เพื่อใช้จับบีบชิ้นงานที่เป็นแผ่นหรือเป็นทรงกลมให้แน่น ซึ่งสามารถล็อกการบีบไว้ได้ โดยไม่ต้องออกแรงในการบีบตลอดเวลาในขณะจับชิ้นงาน ค้อน ค้อนเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับตอกส่งชิ้นส่วนของเครื่องจักรกลต่างๆ และอาจจะใช้สำหรับตีขึ้นรูป หรือตีดัดชิ้นงานให้ได้ตามความต้องการของผู้ปฏิบัติงาน ค้อนหัวกลม ค้อนหัวกลมมีหลายขนาด แต่ที่ใช้งานทั่วๆไปคือขนาดหนึ่งปอนด์ เพื่อใช้สำหรับตอกเหล็กส่งหรือเหล็กนำศูนย์ใช้งานช่างยนต์ สกัด สกัดใช้สำหรับตัดโลหะ หัวหมุดย้ำ ตัดโลหะแผ่นผ่า หัวน็อตที่เป็นสนิม ซึ่งใช้ประแจถอดไม่ได้แล้ว โดยปากของสกัดจะมีหลายแบบ เช่น ปากแบน เสาะร่องริม ปากจิ้งจก ครึ่งวงกลม และปากกลม เครื่องมือช่างยนต์ทั่วไป เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับทำงานโดยใช้แรงงานจากคน อาจจะใช้การขัน ตอก ตัด ซึ่งเป็นเครื่องมือพื้นฐานสำหรับงานซ่อมทั่วๆไป ประแจปากตาย ประแจปากตายเป็นประแจที่มีหน้าสัมผัสกับหัวสลักเกลียวหรือน็อตเพียงสองด้าน จึงทำให้เหลี่ยมมนได้ง่าย แต่ประแจปากตายยังมีความจำเป็นสำหรับงานบางประเภท เช่น การขันหรือคลายน็อตสกรูและน็อตท่อต่างๆ ที่ประแจแหวนขันไม่ได้เพราะพื้นที่น้อย ประแจแหวน ประแจแหวนจะมีคอที่งอ ใช้สำหรับขันหรือคลายน็อตสกรูและงานทั่วๆไป เหลี่ยมของประแจแหวนจะสัมผัส จึงทำให้เหลี่ยมไม่มนขันได้แน่น ประแจแหวนมีหัวอยู่สองด้านแต่ละเบอร์ การขันหรือคลายน็อตด้วยประแจ จึงควรใช้ประแจแหวน ประแจรวม ประแจรวมจะถูกออกแบบข้างหนึ่งเป็นประแจปากตาย ส่วนอีกข้างหนึ่งจะทำเป็นประแจแหวน ซึ่งแต่ละข้างจะมีขนาดเท่ากัน ประแจรวมจะใช้ขันหรือคลายน็อตแทนประแจแหวนในบริเวณที่แคบๆ ประแจแหวนหัวผ่า ประแจแหวนหัวผ่าจะมีลักษณะคล้ายประแจแหวนแต่ผ่าปลายออก เพื่อใช้สำหรับขันน็อตท่อไอเสียหรือท่อน้ำมันต่างๆ เช่นท่อน้ำมันเบรก ซึ่งถ้าใช้ประแจปากตายขันอาจจะทำให้เหลี่ยมของน็อตมนได้ง่าย ประแจกระบอก ประแจกระบอกเป็นประแจที่ใช้ร่วมกับด้ามประแจ ใช้สำหรับขันหรือคลายน็อตและโบลต์ได้ดีที่สุด ขันแน่นได้และหัวน็อตไม่เยินหรือชำรุด ด้ามขันแบบสว่าน ด้ามขันแบบสว่านใช้ต่อกับประแจกระบอกเพื่อใช้สำหรับขันหรือคลายน็อตหรือโบลต์เพื่อความรวดเร็ว แต่ไม่สามารถขันน็อตให้แน่นได้ และไม่สามารถคลายน็อตที่แน่นจนเกินไปได้ ด้ามขันแบบกรอกแกรก ด้ามขันแบบกรอกแกรกเป็นด้ามประแจใช้สำหรับขันหรือคลายน็อตและโบลต์ในบริเวณแคบ ด้ามขันชนิดนี้ไม่ค่อยแข็งแรง จึงไม่ควรใช้กับงานที่แน่นมากๆ สามารถปรับทิศทางการหมุนได้ ด้ามขันแบบยาวหรือด้ามขันตรง ด้ามขันแบบยาวหรือด้ามขันตรง จะใช้สำหรับต่อกับประแจกระบอก เพื่อขันหรือคลายน็อตและโบลต์ที่แน่นมากๆ ซึ่งโดยทั่วไปจะใช้ขันแน่นครั้งสุดท้าย ด้ามขันแบบตัวที ด้ามขันแบบตัวทีจะใช้สำหรับต่อกับประแจกระบอก เพื่อขันหรือคลายน็อตและโบลต์ที่ต้องการออกแรงดันทางด้านซ้ายและด้านขวาเท่าๆกัน ก้านต่อ ก้านต่อมีหลายขนาด ใช้สำหรับต่อกับประแจกระบอกและด้ามขัน เพื่อขันหรือคลายน็อตและโบลต์ที่อยู่ลึกๆ ประแจเลื่อน ประแจเลื่อนจะใช้สำหรับงานทั่วๆไป โดยจะใช้ขันหรือคลายน็อตและโบลต์ที่ประแจปากตายหรือประแจแหวนจับไม่ได้ ประแจ L ประแจ L เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าประแจหกเหลี่ยม ใช้สำหรับขันหรือคลายน็อตที่มีหัวเป็นรูหกเหลี่ยม เครื่องมือวัด เครื่องมือวัดเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญมากสำหรับงานช่างยนต์ เพราะว่าช่างยนต์ทุกคนจะต้องใช้เครื่องมือวัดให้ได้อย่างถูกต้องและมีความแม่นยำ ซึ่งมีดังนี้ ไมโครมิเตอร์ ไมโครมิเตอร์ทำหน้าที่ใช้สำหรับวัดขนาดของชิ้นงานต่างๆ ที่มีขนาดเล็กๆ ไม่ใหญ่จนเกินไป ผู้ปฏิบัติงานช่างยนต์ควรนำไมโครมิเตอร์ไปใช้ให้เหมาะสมกับชิ้นงานและขนาดให้ถูกต้อง ควรใช้อย่างระมัดระวังในขณะทำการวัด เพราะอาจจะหลุดมือหล่นลงบนพื้นทำให้ชำรุดเสียหายได้ การบำรุงรักษา หลังจากเลิกใช้งาน ควรทำความสะอาดไมโครมิเตอร์และชโลมน้ำมันบางๆ เวอร์เนียร์แคลิปเปอร์ เวอร์เนียร์แคลิปเปอร์ทำหน้าที่ใช้สำหรับวัดความโตด้านนอก ด้านใน และความลึกของชิ้นงาน เป็นเครื่องมือวัดที่สามารถอ่านค่าที่วัดได้ละเอียด โดยอาศัยการแบ่งเส้นให้เหลื่อมกัน การอ่านค่าที่ได้จากการวัดจะต้องอ่านให้ตรงกับขนาดที่วัดได้จริงๆ การบำรุงรักษาเวอร์เนียร์แคลิปเปอร์ หลังจากเลิกใช้งาน ควรทำความสะอาดทุกครั้งโดยการเช็ดด้วยผ้าสะอาด Feeler gauge Feeler gauge ทำหน้าที่ใช้สำหรับวัดระยะห่างช่องว่างของอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องยนต์ เช่น ระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียน และใช้สำหรับงานปรับตั้งลิ้นไอดีไอเสียเป็นต้น ผู้ปฏิบัติงานควรนำ feeler gauge ไปใช้การวัดระยะห่างให้เหมาะสมกับชิ้นงาน และขนาดที่ต้องการจะวัด การบำรุงรักษา feeler gauge เมื่อใช้งาน feeler gauge เสร็จแล้ว ควรเช็ดด้วยผ้าให้สะอาด แล้วชโลมน้ำมันไว้เสมอ เครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพิเศษหมายถึง เครื่องมือที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งกับงานช่างยนต์ ซึ่งเครื่องมือชนิดอื่นไม่สามารถจะนำมาใช้ได้แล้ว เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานช่างยนต์ และคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งานด้วย ซึ่งประกอบไปด้วย ประแจปอนหรือประแจวัดแรงบิด ประแจปอนทำหน้าที่ใช้สำหรับขันสลักเกลียวหรือการขันน็อตยึดชิ้นงานที่จำเป็นต้องขันให้แน่นตามค่าพิกัดที่กำหนด เช่น น็อตยึดฝาสูบ น็อตยึดประกับก้านสูบเป็นต้น ประแจปอนแบบเข็มชี้ ประแจปอนแบบเข็มชี้จะมีการออกแบบให้วัดโดยตรง ซึ่งดูจากเข็มชี้ ถ้าออกแรงในการขันมาก ด้ามประแจปอนจะบิดไปจากเข็มชี้มาก แล้วจึงอ่านค่าตัวเลขที่สเกลโคนด้าม เนื่องจากว่าเข็มของประแจปอนแบบเข็มติดตั้งอยู่ภายนอก โอกาสคดจึงมีมาก การใช้จึงควรต้องระมัดระวังและเก็บบำรุงรักษาให้ดี ประแจปอนแบบไมโครมิเตอร์ ประแจปอนแบบไมโครมิเตอร์จะไม่มีเข็ม แต่จะอ่านค่าที่ด้าม ซึ่งจะมีสเกลคล้ายกับไมโครมิเตอร์ เมื่อขันถึงค่าที่ตั้งไว้ ที่ด้ามประแจจะมีเสียงดังแก๊กดังขึ้น วิธีการใช้ประแจปอน หนึ่ง จะต้องทราบค่าพิกัดที่กำหนดในการขันเสียก่อน สอง เลือกใช้ประแจปอนให้เหมาะสมกับงาน สาม ควรใช้วิธีการขันโดยการดึงเข้าหาตนเองเสมอ สี่ การขันควรใช้แรงขันที่สม่ำเสมอ อย่ากระชากประแจ ห้า ค่าพิกัดที่กำหนดไว้ควรขันด้วยแรงบิดเท่าๆกัน ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง อย่าขันครั้งเดียวเสร็จ การบำรุงรักษาประแจปอน ควรทำความสะอาดประแจปอนทุกครั้งหลังจากเลิกใช้งาน โดยการเช็ดด้วยผ้าสะอาด แล้วเก็บไว้ในกล่องที่มีความแข็งแรง ปลอกรัดแหวนลูกสูบ ปลอกรัดแหวนลูกสูบทำหน้าที่ใช้สำหรับบีบรัดแหวนลูกสูบเพื่อใช้ในการประกอบลูกสูบเข้ากับกระบอกสูบของเครื่องยนต์ การบำรุงรักษาปลอกรัดแหวนลูกสูบ ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับขนาดความโตของลูกสูบ เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ควรทำความสะอาดแล้วชโลมน้ำมันไว้เพื่อป้องกันการเป็นสนิม คีมถ่างแหวนลูกสูบ คีมถ่างแหวนลูกสูบใช้สำหรับถอดและประกอบแหวนลูกสูบเข้ากับร่องแหวนลูกสูบ เนื่องจากแหวนลูกสูบเป็นชิ้นส่วนที่เปราะจึงควรใช้คีมถ่างแหวนลูกสูบด้วยความระมัดระวัง มิฉะนั้นแหวนลูกสูบอาจจะหักได้ง่าย วิธีการบำรุงรักษาคีมถ่างแหวนลูกสูบ ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง หลังจากเลิกใช้งาน ควรเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าแห้งแล้วชโลมน้ำมันไว้ เครื่องมือกดสปริงลิ้น เครื่องมือกดสปริงลิ้น ใช้สำหรับกดสปริงลิ้นเพื่อถอดหรือประกอบลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียของเครื่องยนต์ ในการใช้งาน เมื่อนำเครื่องมือกดสปริงลิ้นมาใช้งาน ควรกดตัวล็อกเสมอหลังจากกดสปริงลิ้นเข้าไป เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และในขณะเอาประกับเกือกม้าออกมาแล้ว ควรค่อยๆปล่อยให้สปริงลิ้นคืนตัวอย่างช้าๆ การบำรุงรักษาเครื่องมือกดสปริงลิ้น หลังจากเลิกใช้งานแล้ว ควรเช็ดทำความสะอาดเครื่องมือกดสปริงลิ้นให้เรียบร้อย และชโลมน้ำมันไว้ตรงจุดที่เคลื่อนที่ ดังนั้นในการใช้เครื่องมือต่างๆ ไม่เพียงแต่จะปฏิบัติงานให้เสร็จได้อย่างรวดเร็วเพียงอย่างเดียว แต่ควรจะต้องปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญด้วย